สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ วันนี้นำเสนอในหัวข้อ 5 ข้อต้องทำ วิธีการทำบุญใส่บาตรให้การเงินคล่องตัวชีวิตราบรื่น ท่านผู้ฟังคะ สายบุญย่อมรู้ การทำบุญอย่างหนึ่งที่ทำให้เราสบายใจ ก็คือการทำบุญตักบาตร ไม่ว่าจะใส่บาตรให้กับผู้ล่วงลับ ให้กับเจ้ากรรมนายเวร สัมภเวสี หรือให้กับตัวเองนี้ วันนี้เรามีวิธีการเสริมบารมี การแก้กรรมการเงิน หนี้สินหายหมด เงินไม่ขาดมือ ด้วย 5 สิ่งของใส่บาตร หากทำตามนี้ชีวิตจะเจริญขึ้น ทำบุญกับพระสงฆ์อานิสงส์ล้นเหลือ ใครที่ชีวิตติดขัด การงานการเงินไม่คล่องมือ จะต้องลองทำสักครั้งค่ะ วิธีทำบุญแก้ปัญหาการเงิน เก็บเงินไม่อยู่ มีหนี้สินล้นพ้นตัว การเสริมบารมีการเงิน ชะลอวิบากกรรมทางการเงิน เช่น มีปัญหาเก็บเงินไม่อยู่ ให้ท่านทำบุญด้วยการถวายของ หรือทำบุญดังนี้ค่ะ 1. บาตรพระ ให้ใส่บาตรด้วยข้าวสารชนิดที่ดีที่สุด ใส่ให้เต็ม ให้ใช้ถุงพลาสติกห่อก่อนใส่บาตรด้วย ไม่อย่างนั้นเวลาพระปิดฝาบาตรข้าวสารอาจจะหกได้ อานิสงส์ที่จะได้รับ ได้อานิสงส์กินไม่หมดไม่อดอยากเรื่องการทำมาหากิน เพราะพระท่านใช้บิณฑบาตทุกวัน กับข้าวชนิดไหนที่เขาใส่บาตรเราได้รับผลบุญนั้นด้วย ข้าวสารในบาตรจะได้ชะลอกรรมให้คู่กรรมที่จองเวรที่เขาจองเวรเรา ข้าวสาร1 เม็ดคูณอานิสงส์ในพระพุทธศาสนา ได้อานิสงส์คืนมาเป็นล้านล้านเม็ดต่อข้าวสาร1 เม็ดจึงชะลอกรรมการเงินเราจะคล่องตัวขึ้น หากเราทำบุญข้าวสาร1 ถุงได้บุญอย่างไรบ้าง ตามความเชื่อของคนไทย เมื่อเราทำบุญด้วยสิ่งใด เราก็จะได้สิ่งนั้นกลับมา เช่น อยากกินอะไรชาติหน้า ก็ขอให้เอาสิ่งนั้นไปทำบุญซะตั้งแต่ชาตินี้ จริงๆแล้วยังมีความหมายอื่นที่เรานึกไม่ถึงอีกมากมาย หากเราทำบุญข้าวสารด้วยการตักบาตรข้าวสาร จะทำให้มีกินมีใช้ ไม่หิวอดโซอดอยาก ใช้หนี้กรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวร ใครที่รู้สึกเหมือนโดนรังควานอยู่ ให้รีบทำบุญ เชื่อกันว่าข้าวสาร1 เม็ดได้อานิสงส์คืนมาหลายเท่านัก ดังนั้นการทำบุญข้าวสารจึงใช้หนี้กรรมได้ไว แถมยังช่วยเรื่องการเงินที่เคยฝืดเคือง ให้กลับมาคล่องตัวด้วยค่ะ การถวายสังฆทาน ทำบุญข้าวสารด้วยการถวายสังฆทาน เป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยการถวายสิ่งของจำเป็นแด่พระสงฆ์ อานิสงส์ผลบุญจะส่งผลให้ชีวิตหมดเคราะห์หมดโศก จะทำสิ่งใดก็จะราบรื่นไม่ติดขัด พบแต่ความสำเร็จสมปรารถนา ทั้งมีความเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์ไม่ขัดสน ถ้ามีโอกาสขอให้ทำทุกเดือน การทำบุญข้าวสาร การถวายสังฆทาน เป็นบุญหนุนส่งมาก ทำบุญข้าวสารนับเป็นการทำบุญทำทาน เป็นการรู้จักเสียสละทรัพย์ของตน และแบ่งปันให้กับผู้อื่น ซึ่งผลบุญจะเกิดขึ้นได้นั้น จะต้องมีจิตใจยินดีในการทำบุญให้ทานด้วย ทำแล้วมานั่งเสียดาย อันนี้ไม่นับ ไม่ว่าจะเป็นการบำรุงพระพุทธศาสนา หรือให้ทานแก่ผู้ยากไร้ เป็นการทำบุญที่มาจากจิตใจ มีความไม่โลภ ผลบุญจึงหนุนนำให้ชีวิตพบแต่ความราบรื่น ยามมีเรื่องติดขัดก็จะมีผู้มาช่วยเหลือค้ำจุน หากเราทำบุญข้าวสารด้วยการซื้อข้าวสารถวายวัด หรือเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้าตามสถานสงเคราะห์ เป็นการสะสมบุญกุศล เพื่อให้ชีวิตมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ และเพียบพร้อมด้วยบารมี 2. หากท่านใดรู้สึกว่าการเงินไม่คล่องตัวสักที วิบากกรรมทางการเงินเยอะเหลือเกิน ใช้เขาเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที หรือมีปัญหาการเงินตลอดเวลา แสดงว่าชาติที่ผ่านมาติดหนี้เขาไว้เยอะ ต้องแก้ด้วยการถวายข้าวสาร หนักกว่าน้ำหนักตัวเรา ณ ปัจจุบันบวกอีก 1 กิโลกรัม ถวายเป็นสังฆทานวัดไหนก็ได้ค่ะ และต้องกล่าวคำถวาย ให้เตรียมสังฆทาน 1 ชุด แล้วถวายข้าวสารเป็นบริวารของสังฆทานไป เช่น น้ำหนัก 50 กิโลกรัม ก็ถวายเป็น 51 กิโลกรัม หรือให้มากกว่าน้ำหนักตัวเราค่ะ หากเราทำทีเดียวไม่ได้ ให้เราทำทั้งหมดภายใน 3 เดือน แบ่งทำ ไม่ใช่เอาไปมอบให้นอกเขตพระศาสนา เนื้อนาบุญมันน้อย ดูที่ความบริสุทธิ์ของผู้รับ คือศีลที่รักษา ได้บุญน้อย ต้องในเขตจึงจะชะลอวิบากกรรมได้ดีกว่า จากนั้นให้ตั้งใจกรวดน้ำว่าหากเราเคยติดหนี้ใครไม่ได้ใช้คืนในอดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาตินี้ทั้งหมด เราขอให้เขามาอนุโมทนาบุญด้วย อานิสงส์จากการถวายข้าวสารเหล่านี้ แด่เนื้อนาบุญพระพุทธศาสนา บุญนี้ขอให้ถึงแก่ทุกรูปทุกนามที่เราติดหนี้ท่านไว้ 3. ให้ทำบุญหนุนขึ้นที่สูงค่ะ เช่น ทำบุญแท่นประทับพระพุทธรูป ทำบุญบริจาคเก้าอี้ อาสนะสงฆ์ รองเท้า เสื่อสาด เครื่องปูลาด ถนนสะพาน เป็นต้นค่ะ 4. ให้ทำบุญทำซุ้มประตูวัด หรือป้ายบอกทางไปวัด และ 5. ให้เราชำระหนี้สงฆ์ค่ะ คนที่หมั่นชำระหนี้สงฆ์ตลอดเวลา จะทำให้ชีวิตเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ จากร้ายกลายเป็นดี จากไม่มีกลายเป็นมีทรัพย์มีสินมากขึ้น เก็บตังค์อยู่ และได้ทำงานในสิ่งที่เรารักด้วย ดังนั้นเราควรหมั่นเข้าวัดทำบุญ คนรุ่นใหม่หลายคนอาจเข้าใจผิด การทำบุญชำระหนี้สงฆ์ไม่ได้หมายความว่าเป็นการทำบุญบริจาคทรัพย์ เพื่อให้พระท่านเอาไปใช้หนี้ใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟเพียงอย่างเดียว แต่แท้จริงแล้วหนี้สงฆ์ตามความเชื่อโบราณ คือสิ่งที่เราติดหนี้ค้างพระท่านไว้ในอดีตชาติ ไม่ว่าจะเป็นคำสัญญาที่เคยเอ่ยวาจาจะสร้างวัดทำบุญ หรือทำประโยชน์ใดต่อพระสงฆ์แล้วเราไม่ได้ทำ ทั้งในปัจจุบันและชาติปางก่อน ซึ่งเราไม่อาจร่วงรู้ได้ หรือไม่ว่าจะเป็นของสงฆ์หรือของวัดที่เราพลั้งเผลอทำเสียหาย ใช้ประโยชน์ เช่นน้ำไฟ หรือของสงฆ์ที่เรานำติดกลับบ้านไปด้วยค่ะ เช่น อาหารของพระ ดอกไม้ของวัด เศษกระเบื้อง หรือแม้แต่เศษดินเศษทราย ก็เป็นของสงฆ์ จึงจะเห็นได้ว่ามีประเพณีทำบุญขนทรายเข้าวัด เพื่อนำไปใช้หนี้สงฆ์ค่ะ เมื่อเราได้พลั้งเผลอทำสิ่งเหล่านี้ไป ทั้งในอดีตชาติ ในปัจจุบัน จึงถือว่าเราเป็นหนี้สงฆ์เรียบร้อยแล้ว สรุปแล้วอาจกล่าวได้ว่า ทุกคนล้วนมีหนี้สงฆ์ที่ติดค้างพระท่านไว้ ทั้งโดยรู้ตัวและไม่รู้ตัว อันส่งผลให้ได้รับวิบากกรรมในปัจจุบันนั่นเองค่ะ เช่น ผลของการติดหนี้สงฆ์ ผลของการที่ติดหนี้สงฆ์ เพียงเราก้าวเท้าเข้าวัด เราก็ติดหนี้สงฆ์โดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะเราได้นำเม็ดดินเม็ดทรายกลับบ้านไปด้วย วิบากกรรมเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ ส่งผลต่อชีวิตของคนเราไม่มากก็น้อย แตกต่างกันไป ตามหนี้สงฆ์ที่เราก่อ วิบากกรรมอาจส่งผลต่อฐานะการเงินและหน้าที่การงานของเรา ผลกรรมนั้นจะเหนี่ยวรั้งไม่ให้เราได้ประสบพบพานกับความเจริญ และความสุขสำเร็จ เช่น วิบากกรรมส่งผลให้เราไม่ได้ทำงานที่เหมาะสมกับเรา เช่นบางคนเรียนจบสายที่ตนตั้งใจ แต่ไม่ได้ทำงานในที่ที่ตนชอบ เป็นต้นค่ะ รวมทั้งวิบากกรรมส่งผลให้เงินของเราไม่งอกงาม เก็บเงินไม่อยู่ มีเรื่องให้ต้องคอยเสียเงินอยู่เรื่อยๆ นั่นเป็นเพราะว่าติดค้างหนี้สงฆ์ในอดีตนั่นเองค่ะ วิธีการชำระหนี้สงฆ์ที่ถูกต้อง ทำแล้วชีวิตดี เมื่อเราทราบแล้วว่าหนี้สงฆ์คืออะไร เราก็ไปแก้ไขวิบากกรรมโดยด่วนค่ะ เพื่อชีวิตจะได้ไม่มีอุปสรรค และเจริญรุ่งเรืองขึ้น สามารถชำระหนี้สงฆ์ได้ดังนี้ ถวายปัจจัยค่าน้ำค่าไฟ สามารถทำได้โดยไปหย่อนเงินในตู้บริจาคในวัด ไม่ว่าจะเป็นตู้ที่เขียนว่าค่าน้ำค่าไฟ หรือค่าต่างๆ โดยไม่จำเป็นต้องบริจาคมาก เพียงแต่บริจาคเท่าที่มีกำลังพอ เคล็ดลับคือ เวลาบริจาคห้ามคิดมากว่าท่านจะเอาเงินไปทำอะไร และควรอุทิศส่วนกุศลให้แก่คณะสงฆ์ก่อนหย่อนเงินทุกครั้งค่ะ ให้ถวายสังฆทาน ก็คือเป็นการชำระหนี้สงฆ์ เพราะในอดีตชาติเราอาจเคยนำของพระกลับบ้านไป เช่นผลไม้ อาหาร ถ้าพระท่านให้ก็ถือว่าไม่ผิด แต่ถ้าเราตั้งใจหยิบไป ถือว่าผิด ถึงอย่างไร การถวายสังฆทานก็เป็นการถวายปัจจัยคืนพระท่านค่ะ การทำบุญทำทานตามที่สัญญาไว้ ถ้าหากใครสัญญาว่าจะช่วยสร้างวัดสร้างเจดีย์ ถ้าถูกหวยหรือจะสร้างกุฏิ ทำประโยชน์อะไรให้คณะสงฆ์ ก็ให้ทำไปตามที่ตั้งปณิธานไว้ เพียงเท่านี้ก็สามารถชำระหนี้สงฆ์ได้แล้วค่ะ ให้ทำบุญขนทรายเข้าวัด เป็นอีกหนึ่งวิธีในการชำระหนี้สงฆ์ ตามประเพณีโบราณ ซึ่งสามารถทำได้ในช่วงประเพณีวันสงกรานต์ของทุกปีค่ะ ซึ่งเป็นความเชื่อว่าทรายที่ขนเข้าไปคืนวัดนั้น เป็นการชดเชยที่เหยียบย่ำของวัดออกไป และสามารถก่อเจดีย์ทราย และเข้าไปไหว้พระในวิหาร ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ที่ให้ทำใน 5 หัวข้อข้างต้น เพราะบางท่านกรรมเก่าหนักมากๆ ทำแบบทั่วๆ ไปไม่พอ ต้องทำด้วยการกระทำเหล่านี้ หากไม่ทำบุญก็จะหนักไปจนวันตาย จะมีเงินมาช่วงไหนก็จะผลัดไป จะมีโอกาสดีๆ เมื่อไหร่ก็จะพลาดไปทุกๆ ที ลองทำดูไม่เสียหาย วิบากกรรมหากแก้ถูกทางถูกจุด มันก็จะหลุดพ้น ชีวิตก็จะดีขึ้นค่ะ
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ